สวัสดีครับผมจุจูออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเมนูหอยเชลล์มาฝากนะครับ นี่นะครับหอยเชลล์ ผมให้ดูหอยเชลล์ที่เราเจอตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แบบนี้ เป็นหอยสองฝานะครับ วิธีการเลือกซื้อนะครับเวลาเราซื้อเนี่ยพยายามซื้อในลักษณะที่ว่าปากมันหุบอยู่แบบเนี้ย ปากมันหุบอยู่เนี้ยจะดีมากเลยครับเนี่ยมันจะหุบแบบลักษณะเนี้ยจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าหอยมันยังสดอยู่ แต่ถ้ามันอ้ามาในลักษณะนี้ก็ อย่าไปซื้อเลย อย่างเงี้ยนะครับ อย่าไปซื้อ แล้วว่าเราเช็คดูคือจับมันขึ้นมาแล้วดมดู ถ้ามันยังมีกลิ่นแบบเขาเรียกกลิ่นเนื้อหอยกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย มันยังสดมันยังพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าเราดมไปแล้วเนี่ยมันฉุน เรามีความรู้สึกว่ามันฉุนเนี่ย ให้เราอย่าซื้อนะครับเราไปหาซื้อร้านอื่นนะครับ แล้วก็ พอเราดมเสร็จแล้วดูอะไรเสร็จแล้วสิ่งสำคัญคือดูไปที่เนื้อมันนะครับ เนื้อมันต้องขาว ผมเปิดให้ดู เนื้อมันเนี่ยจะต้องขาว ส่วนไหนที่จะต้องขาวก็คือตรงเนื้อเอ็นมันอะเห็นปะ เอ็นมันก็คือ ผมให้ดู เอ็นมันก็คือตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเอ็นมันเนี่ยตรงเอ็นเนี่ยให้มันขาวนะครับ เนี่ย ถ้าขาวตรงเนี้ยคือโอเค ยังเขาเรียกอะไรลักษณะยังสดอยู่อะครับ แต่คำว่าสดของผมเนี่ยมันจะกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น คุณต้องเรียนรู้จากมันเองนะครับในการซื้อ บางทีผมเห็นมองอย่างเงี้ยมันขาวเหมือนกันอะแต่ว่ามันฉุนมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน แต่อย่างเงี้ยโอเคใช้ได้ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นฉุนไม่มีอะไรใช้ได้ ถ้าเราเจอเหลืองๆอ่ะเราไม่ต้องเอานะครับ ผมบอกให้เลยว่าเหลืองๆไม่ต้องเอา อย่างนี้ โดยปกติแล้วหอยเนี่ยเวลาเรา เวลาเราไปซื้อเนี่ย ลักษณะนี้ผมถือว่ายอมรับได้นะ ในการอ้าปากของมันอะเพราะว่าผมมองดูข้างในเนี่ยมันจะขาวอยู่ อันนี้ผมยอมรับได้คือโอเคมันยังสดอยู่ แต่ให้สดปิ๊งๆเลยคือนี่ตรงลักษณะนี้เลย หุบแบบนี้เลยนะครับฝาจะปิดสนิทแบบเนี้ยปิดแบบเนี้ยคือเนี้ยสดมากๆสดดีไม่ใช่ฟิตมานะไม่ใช่ฟิตมาแล้วก็แบบโอ้ยโอ้โหหอยสดแม่ง อย่างนี้ ไม่ใช่นะคือแบบเราจับดูตัวมันไม่เย็นอะคือถ้าตัวมันไม่เย็นก็คือมันไม่ได้ฟิตมา ถ้าเจอแบบเนี้ยคือเราเลือกซื้อได้เลยครับอันนี้รับประกันได้หอยเชลล์ ถ้าเจอลักษณะประมาณแค่นี้ผมก็ยอมรับได้นะครับผมถือว่าใช้ได้ ในส่วนตัวผมเองนะผมถือว่าลักษณะเนี้ยใช้ได้เนี่ยแค่เนี้ย ผมถือว่าใช้ได้ เราเปิดดูเนี่ยแบบเฮ้ยมันยังแบบเขาเรียกอะไรมีแรงต้านอะเปิดไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยถ้าเราออกแรงน้อยๆเปิดไม่ค่อยออกมันยังมีแรงต้านเราอยู่มันหมายความว่าเยื่อมันเนี่ยมันยังติดอยู่ที่ฝาบนและฝาล่างไง บ่งบอกถึงความสดนะครับไม่ใช่ว่าแงะออกมาแม่งเปิดพืชเลยใช้ไม่ได้ครับ ความสดลดน้อยลงอ่ะอาจจะเหลือ 50% เหลือ 40% 30% แล้วแต่ ถ้าเจอเหลืองๆด้วยนะเจอฉุนๆด้วยนะแน่นอนเลยครับ ไม่ต้องกินนะครับง่ายๆเลยไม่ต้องซื้อด้วยครับเราไปหาซื้อร้านอื่น เนี่ยผมเปิดให้ดูสดๆจะๆนี่เห็นไหม เห็นปะเวลาเราเปิดนี่แม่งค่อยๆดูเสียงมันลั่นเลยเห็นปะครับ นี้ใช้ได้ ดูที่เอ็นมันนะ ไม่ใช่ว่าเหลืองๆดูที่ไอตัวกองสิ่งสกปรกมันนะไม่ใช่นะไอตัวกองนี่มันเหลืองๆนี่มันไม่เป็นไร เนี่ย เพราะบางทีอาจจะเหลือง เขาเรียกอะไรอาจจะเหลืองจากน้ำมา อาจจะเหลืองจากแบบที่มันแห้งอ่ะ แต่ถ้าดึงออกแล้วฟุบอ่ะมันก็จะขาวเหมือนเดิม โอเคนะครับหลักการเลือกซื้อก็มีเพียงเท่านี้ สังเกตง่ายๆคืออันดับแรกคือ จับตัวขึ้นมาดมก่อนเลยว่ามันฉุนไหม ถ้าไม่ฉุนโอเคผ่าน แล้วข้อที่2ก็คือ แง้มไปดูข้างในมันหน่อยถ้าเนื้อมันขาวเอ็นมันขาวโอเคความสดมีแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอที่ท้องตลาดเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยขอจับดูจับได้ไหมแม่ค้าพ่อค้าผมจับดูได้ไหมถ้าเขาบอกจับได้เลยเลือกได้เลยจับได้เลยเงี้ยเราก็ดู ดมก่อนเลยนะครับให้เราดมก่อนอันดับแรก ถ้าไม่มีกลิ่นฉุนไม่มีกลิ่นอะไรที่มันแบบแปลกแปลกมา โอเคผ่านในข้อแรก ข้อที่2ก็คือดูให้เนื้อมันข้างในมันขาวอ่ะ ดูให้เนื้อเอ็นข้างในมันขาวอะครับแบบเนี้ยเนี่ยเนื้อเอ็นข้างในมันขาวอ่ะ ดู ถ้าเนื้อเอ็นข้างในมันขาวเนี่ยโอเคผ่านละ เนี่ยแล้วก็ข้อที่3ก็คือ ดู ที่ ปากมันสนิทแบบประมาณลักษณะนี้หรือว่าประมาณแค่นี้ก็ได้ยอมรับได้นะครับหรือถ้าปิดอย่างนี้ยิ่งดีเลย ถ้าปิดอย่างนี้ยิ่งเป็น 100% เลยนะ ยิ่งดีเลยถ้าอ้ามาหน่อยก็ไม่เป็นไร ผมก็ยังถือว่ามันสดอยู่ เพราะของพวกนี้มันอยู่ในทะเลฝ่ามันจะขนส่งกว่ามันจะเดินทางมาถึงเราเนี่ยมันใช้เวลาเป็นวันสองวันอย่างเงี้ย ผมถือว่าโอเคผ่านน้ำแข็งมาก็โอเคถือว่าสดในระดับหนึ่งนะครับ ใช้ได้ถ้าปิดอย่างนี้ยิ่งดีเลย โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ กันต่อเลย เราทำอย่างไรนะครับมีการทำแบบ2แบบนะครับ2แบบ2แบบ ก็คือแบบแรกก็คือเราจะทำให้มันติดฝา ก็คือแบบนี้ ทำให้ติดฝา นี่หอยที่มันติดฝา แบบนี้พร้อมย่างนะครับอันนี้คือเรียกว่าทำสำเร็จแล้วพร้อมย่าง กับอีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้ตัดให้เหลือแต่เอ็นมันนะครับ ตัดให้เหลือมันแต่เอ็นมันเปล่าๆนี่นะครับวิธีการทำก็คือมี2แบบเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเรารับประทานเองนะ2แบบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแบบที่1แบบที่2ทำยังไงไป อ่ะเรามาดูกันนะครับ อันนี้ ก็คือ หอยเชลล์ที่เราเวลาเราซื้อตามท้องตลาดนะครับ มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ เห็นไหม กลัวมันเดี๋ยว เห็นไหม ทรงมันก็ประมาณนี้นะครับที่เราเจอตามท้องตลาดนะครับ เวลาแกะเนี่ย เราก็จะแกะก็คือเหมือนแกะทั่วๆไป แบบนี้ แล้วสิ่งสำคัญที่เราเจอก็คือ เห็นไหมครับโคลนพวกโคลนพวกทราย เนี่ยพวกโคลนพวกทรายเนี่ย ที่มันติดอยู่ตามปีกเนี่ย เห็นปะ ตามพวกเนี่ย เรามักจะ ย่างแล้วก็จะกินมัน มันจะเป็นทรายพวกเนี้ยเห็นปะ เพราะฉะนั้นวิธีทำมันก็คือเดี๋ยวผมให้ดู วิธีทำมันก็คือเราเอาไปล้างนะครับ ก็คือใช้น้ำเนี่ยล้างนะครับ ดู เนี่ยเราล้างมัน เวลาถ้าเราจะเอาไปย่างนะหมายถึงว่าเราจะไปย่างเนี่ย เราไปย่างทั้งฝาเนี่ยเวลาเราล้างเนี่ยให้เรานิ้วโป้งเนี่ยกดเนื้อตรงเนี้ยไว้หน่อยหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันจะหลุดง่ายไง เราก็จะล้างเอาข้างๆนี่ออก ล้างเอาข้างๆนี่ออกนะครับ เนี่ยค่อยๆเอาน้ำล้างมัน นะครับ นี่เราก็ล้างไว้ได้หน่อยละ จากนั้น นี่นะครับ ปกติมันเป็นแบบนี้อยู่เห็นนะ จากนั้นเราก็เปิดตรงนี้ออกมา ก็คือปีกมันนี่แหละแล้วก็จะเห็นที่มันเป็น ขนอย่างเงี้ย ขนแบบเนี้ยให้เราเอาออกนะครับให้เราดึงออก เดี๋ยวนะ ให้เราดึงออกนะ เวลาดึงเนี่ยมันจะดึงได้สองอัน เนี่ยเวลาเนี่ยเราดึงออก เราก็ค่อยๆดึงนะ แล้วก็ ข้างล่างอีกเหมือนกันครับก็ค่อยๆดึงมันออก นี่แหละไอตัวขนตรงเนี้ยแหละ เนี่ย ไอตัวตรงเนี้ยแหละที่มันเก็บทรายเอาไว้ เนี่ย ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นประมาณว่าเป็นเหงือก หรือเป็นตัวกรอง พวกเศษแพลงก์ตอนพวกเศษอะไรต่างๆนี่แหละตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวกรองมันนะ ผมคาดเดานะอันนี้ความคิดผมนะ ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ นี่ก็เสร็จละ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำความสะอาดล้างปีก มันนิดหน่อย หน้าหลังนะครับ ล้างปีกมันปุ๊บหน้าหลัง จากที่เมื่อกี้ดำๆตอนนี้ขาวแล้วนะครับใช้ได้ละ แล้วก็ตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมให้ดูก็คือ ตรงส่วนนี้นะครับมันเป็นกระเพาะมันอะ ก็คือเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรอะเป็นกระเพาะสำหรับย่อยอาหารอะตรงเนี้ยตรงดำๆเนี่ย แล้วก็ส่งตรงขาวๆตรงก้อนเนี่ยเขาเรียกเอ็นมันเอ็นหอย นะครับ แล้วก็ตัวสี ส้มๆเนี่ย เขาบอกว่า ตัวไหนที่เจอเป็นส้มอ่ะมันเป็นตัวเมีย ก็คือตรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆเป็นรังไข่มันอ่ะก็คือฟีเมลเนี่ย เป็นรังไข่มันเนี่ย หรือเรียกอย่างก็คืออวัยวะเพศของมันอ่ะ แต่ผมเรียกว่าไข่หอยเชลล์หอยเชลล์ติดไข่เนี่ย สีส้มๆเนี่ย นะแต่ชื่อทางวิทยาศาสตร์ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปลองไปเสิร์ชค้นหากันเองแล้วกัน ก็คือให้รู้ว่าตัวนี้ตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้อ่ะ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะขาวๆธรรมดามันจะไม่แดงออกส้มอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวผู้นะ ทีนี้เวลานั่นผมก็ไม่เอาตรงนี้ออก ตรงกระเพาะมันเนี่ย ผมก็ไม่เอาผมจะตัดมันออก เนี่ยตัดมัน ผมก็จะตัดมันออกนะครับ ผมไม่เอาตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่สะสม เศษอาหารเศษอะไรแล้วก็จะถ่ายมันก็จะขี้ออกนะครับมันก็จะมีท่อ ของมันออก ระบายขี้ออก เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะนำไปย่างแล้วนะครับ จริงๆจริงๆมันมีตรงนี้นิดนึงเนี่ยผมให้ดู ตรงเส้นเนี่ย ให้ดูไม่รู้ว่าเห็นปะ ตรงเส้นเนี่ย ตรงเส้นเนี่ยตลอดแนวเนี่ย ตรงนี้ก็คือเส้นขี้มัน ก็คือมันจะถ่ายของเสียออกของเส้นเนี้ย จากเมื่อกี้เราตัดก้อนดำๆมันก็คือเหมือนเขาเรียกอะไรห้องเครื่องห้องกระเพาะมันอะ แล้วก็ตัดตรงนี้หน่อยหน่อย แต่ตรงนี้มันหน่อยเดียวไม่เป็นไรหรอก กินได้ครับ แต่ถ้าแบบว่าสำหรับงานเลี้ยงสำหรับแบบ ดูให้มันหรูหราดูให้อะไรก็ตัดออกหน่อยก็ดี อันนี้ครับ เสร็จแล้วหนึ่งตัว นะครับ เรียบร้อย เห็นป่ะนี่คือแบบที่หนึ่งนะ ใช้สำหรับย่าง เนี่ย ใช้สำหรับย่างเราก็จะทาเนยผสม พริกมั่งพริกไทยมั่งใส่ซอสใส่อะไรแล้วก็หมักไปเนี่ย หมักไปแล้วก็ใส่บนฝาเนี่ยแล้วก็ไปย่างนะครับ แค่นี้มันก็จะสุกละ เห็นไหม เห็นไหม เรียบร้อยนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สอง แบบที่สองนะครับ ก็คือผมจะแกะเอาแต่เนื้อมันอย่างเดียว ก็คือแกะฝาออก แล้วก็แกะตัวออก แกะตัวออกเลยนะครับ เหมือนกันแล้วก็ล้าง เนี่ยล้างนะครับ ผมก็จะล้างมันแล้วก็ดึงเหมือนเดิมนะครับ ซีกที่มันเป็น ขนๆเนี่ย ดึงให้ถูกข้างนะ เราลองดึงดูก่อนซ้ายถ้าดึงไม่ออกดึงเบาๆเบาๆนะครับ ถ้าเราดึงแล้วมันไม่ออกเนี่ย ก็เราก็มาดึงอีกข้างหนึ่ง ก็คือมันจะมีปีกมันเนี่ย มันจะวนอยู่รอบตรงเนี้ย เนี่ยวนอยู่รอบตรงเนี้ย ถ้าเราดึงอย่างเงี้ยเราผมยังดึงฝั่งเนี้ยเนี่ยดึงแล้วดึงไม่ค่อยออกผมก็ไม่ดึงผมก็จะมาดึงฝั่งนี้แทน ฝั่งนี้มันก็จะดึงได้มันก็จะหลุดง่ายอย่างเงี้ยครับหลุดออกมาละ หลุดออกมาละง่ายนิดเดียวนะครับ เวลาดึงอ่ะเราดึงดูก่อนผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ข้างไหนแต่โดยปกติ มันจะอยู่ข้างที่มันเป็นตุ้มๆแหลมๆเนี่ย ผมก็จะดึงออกมาธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็จะหลุดออกมา เนี่ยลอกออกมาเลยมันก็จะหลุดมาแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ล้าง นี่นะครับ แล้วก็ล้างมัน แล้วก็ถ้าใครรีบร้อนนะผมแนะนำให้ใช้กรรไกร ตัดเลยครับตัดให้เป็นวงกลมเลย อันนี้เลยตัดงี้เลย เนี่ย ตัดให้เหลือแต่เอ็นแล้วก็ไข่นะครับ ส่วนปีกมันเนี่ย แล้วแต่ว่า ปีกของมันเนี่ยแล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปใช้งานหรือไม่ใช้งานแล้วแต่นะครับ แต่อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้เอาไปใช้ผมจะเอาแต่ก้อนเอ็นมันอย่างเดียวกับไข่มัน นะผมก็จะตัดแล้วก็คือเล็มๆตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีขี้หน่อยแค่เอา ปลายเล็บเราเนี่ย บีบมันนิดนึงมันก็จะออกมา แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ได้แล้วนะครับหอยเชลล์1ตัว ที่เหลือแต่เอ็นนะครับ นี่ ที่เหลือแต่เอ็นนะครับอ้าวหล่น ที่เหลือแต่เอ็นนะครับหอยเชลล์1ตัวนี่ นะครับ สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยไปผัดฉ่ากันนะครับ ผม นำเสนอวิธีแกะให้ดูนะครับ2แบบ เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมตัดให้เห็นหมดแล้วนะครับขั้นตอน อันนี้ผมจะเอาแต่เอ็นนะครับ เอ็นติดไข่ ผมจะเอาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปทำผัดฉ่าดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก่อนเราจะนำไปผัดนะครับให้เราทำการแช่ น้ำส้มสายชูนะครับก็คือเอาน้ำส้มสายชูเนี่ย ส่วนหนึ่ง กะเอาแล้วกันประมาณนิดหน่อย นะครับแล้วก็ เราจะไปเติมน้ำ ให้กับผสมน้ำนะครับเจือจาง นิดนึง ให้เจือจางนิดนึงแล้วก็ เอาหอยเนี่ยครับลงไปแช่เพื่อดับคาว แช่ไว้กับน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูผสมน้ำ ให้มันดับคาวนะครับ เราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ในระหว่างที่เราปล่อยไว้สักพักเนี่ยเราก็มาเตรียมพวกผัก ส่วนประกอบก็จะมี ใบมะกรูด แล้วก็อันนี้ก็คือขิงซอยนะครับ พริกไทยอ่อน แล้วก็ผักชีใบใหญ่หรือว่าตั้งโอ อันนี้ครับ แล้วก็ อีก2อย่างคือขาดไม่ได้เลยคือพริกกับกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไป เอาเลยนะครับ ก็ใส่ กระเทียมลงไปนะครับพริกกระเทียม ที่เราตำนะครับ ใส่ลงไป ใส่ไปนะครับแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆหน่อย อ่อนถึงระดับกลางนะครับ โอเคได้ที่ละ ได้ที่เสร็จแล้วเราก็เอา หอยเชลล์ลงไปนะครับ หอยเชลล์ลงไป ผัดอย่างนี้สักพักนึงก่อนหอยเชลล์มันจะสุกไวอยู่แล้วนะครับ ตามด้วย น้ำปลานะครับ น้ำปลาหน่อยนึง โอเค น้ำมันหอยหน่อยนะครับ โอ้โหกิน น้ำมันหอยหน่อย นะครับ แล้วก็ใส่ลงมานิดนึง เป็นไงครับเข้มข้นละเข้มข้นละ ต่อไปก็ ผมจะใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึงนะครับ ขออนุญาตใช้มือหยิบ น้ำตาลหน่อย เป็นไงเป็นไง เป็นไงเห็นได้ปะ พอเป็นเชฟได้ยัง แล้วก็เราใส่ ขิงซอยลงไปนะครับ ใส่ขิงซอยลงไป แล้วก็ตามด้วย พริกไทยอ่อน ไทยอ่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งไปนิดนึงก็ เราเติมน้ำไปหน่อยนะครับ โอเครู้เรื่อง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ ผักชีใบใหญ่ โอเค เรียบร้อย สะบัด2 ทีก็ใช้ได้แล้ว นะครับ โอ้เป็นไง สุดยอดไหม พร้อมเสิร์ฟ โอเคนะครับ เป็นไง โอ้ยหอยเชลล์ผัดฉ่านะครับ ร่างหน้าตาน่ากินมากนะครับ นี่ ลองชิม อร่อยเลยนะครับ ก็ไปลองทำกันเองนะครับ ทำตามแบบผมอะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ แล้วก็วิธีเลือกหรือ วิธีดู หอยเชลล์อะไรเนี่ย ผมก็สอนไปตอน ข้างต้นแล้วนะครับ ก็ สำหรับหอยเชลล์นะครับ คลิปของหอยเชลล์นี่ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่า คนที่ดู คงจะได้รับเขาเรียกอะไรประโยชน์จากคลิปนี้แล้วกัน นะเอาเท่าที่ผมรู้แล้วกัน นะไม่ได้เป็นเชิงวิชาการเท่าไหร่คือแบบเป็นแบบบ้านๆธรรมดาแหละ ใครดูแล้วก็จำเอาไว้แล้วเวลาไปเลือกซื้อแล้วผมรับประกันว่าได้ซื้อของดีแน่นอนนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ